ห็นไหมมันสวย มันหน้ามันขาวเท่าคอแล้วเห็นไหมเห็นไหม ไม่ได้พูดเล่นนะ มีแฟนคลับบอกว่าเนี่ยหน้ายายชมพูนะ เนี่ยมันแบบว่ามันขี้เลมันหน้าลิงมันหน้าดำมากขึ้นก้านมันหน้าเหี่ยวหน้าย่นต้องไปตะไบออกอย่างเดียวต้องไปอะไรนะเลเซอร์ต้องไปเอาตะไบ อะไรนะเขาเรียกอะไรกระดาษทรายถูออกอย่างไม่ต้อง ครีมตัวนี้เอาอยู่เชื่อยายชมพูนะสั่งมาเยอะๆนะคะยายชมพูส่งทั่วโลกนะคะส่งฟรีทั่วโลกแต่ต้อง สั่งครีมยายชมพูนะคะอย่าลืมนะคะสั่งกันมารัวๆเลยนะคะอย่าลืมนี่เป็นครีมแก้ฝ้านะคะครีมแก้ฝ้าใช้แล้วแบบว่าหน้าขาวหน้าสวยเห็นไหม ในเหี่ยวหน้าย่นที่เป็นตีนกบตีนเขียดตีนกามก็จะหายไปจะออกเป็นสีชมพูออร่าไม่แพ้ไม่แพ้ไม่เป็นผื่นไม่เป็นผื่นไม่คันไม่หน้าไม่ลอก รับรองของมีอย.รับประกัน1,000,000%ไม่แพ้ไม่เป็นผื่นไม่คัน ถ้าจะคันก็คือตัวเราเองคัน <laughs> ถ้าเราคันเราก็จะไปไหนแล้วก็ออกไปข้างนอกนะ ถ้า <laughs> เราคันเอาจริงๆนะแต่ใช้ครีมตัวนี้ไม่คันเห็นไหม ผมสวยด้วยเห็นไหมมีแฟนคลับถามว่ายายทำไมผมสวยจังเอาก็คนสวยเนาะเห็นไหมเราแบบว่าเราคิดดีเราคิดดีเราทำดีเราทำแต่สิ่งดีๆชีวิตร่างกายมันก็จะดีไหมผมมันก็จะสวยไหมเราใช้ครีมไหมสวยมากเลยออร่าหน้าเป็นสีชมพูออร่าจริงๆนะใช้ครีมที่ยายภูรีวิวไม่ต้องแต่งหน้าทาเช้าตอนเย็นนี่ตัวแรกนี่ตัวแรกนะคะตัวแรกแล้วก็ตัวที่สองตัวที่สองตัวที่สองนะคะทาแล้วหน้าชุ่มชื้นหน้าเด็กลง10 ปีอย่าลืมนะคะจะสั่งเป็นชิ้นก็ได้นะหรือจะสั่งตัวนี้ก็ได้นี่ตัวนี้ก็ได้เป็นชิ้นนะคะแบบว่าทาแล้วหน้าแบบว่าหน้ามันจะนิ่มจะนวลสวนฉไลนะคะทำให้หน้าเราขาวทำให้หน้าเรานิ่มทำให้หน้าเราเนียนนะคะจะบอกให้นะคะแล้วก็ตัวเนี้ยจะทำให้หน้าเราเนียนนิ่มนวลสวนฉไลหน้าอ่อนลง10 ปีใช้เป็นประจำหน้าอ่อนลง10 ปีอย่าลืมนะคะทำให้หน้าตึงภายใน1 นาทีแล้วเราใช้ตัวนี้ทำให้หน้าตึงภายใน1 นาทีเห็นไหม49 แล้วนะคะเมื่อก่อนไม่ใช่อย่างนี้นะตั้งแต่เริ่มมาใช้ครีมตัวนี้ได้เดือนกับ5 วันนี่แหละสวยเห็นไหมนี่ผู้เปลี่ยนไป สวยจริงๆนะจะบอกให้ เนี่ยมีแฟนคลับว่าสวยตรงไหนก็ตรงที่มันสวยแหละค่ะหัวจดเท้าเลยเห็นไหมเห็นไหมหัวจดเท้าเลยค่ะหัวจดเท้าเลยจะให้ดูเห็นไหมตั้งแต่หัวจดเท้าเลยนะสวยมากจะบอกให้ไม่ได้หลงตัวเองนะมันเรื่องจริงนะขนาดผัวยังบอกเลยเห็นไหมตั้งแต่หัวจดเท้าเลยค่ะปูหนีบอีปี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 เจ็บหลายปูหนีบอีปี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 เจ็บหลายปูหนีบอีปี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 เจ็บหลายปูหนีบอีปีอีปี หนีบใส่ปหนีบหนีบอีปี หาเด็กดังเลย ว่า เวลาขดปูกับนั่งหุบได้ไหมแล้วสง่างเลยไหมเนาะบอกอย่าลืมใช้เป็นประจำนะคะเช้าเย็น1 2 3เช้าเย็น1 2 3นะคะแต่ถ้าจะใช้จะ ถ้าจะสั่งเป็นชิ้นก็ได้เป็นชิ้นก็ได้นะคะขายเป็นชิ้นด้วยนะคะสั่งมาถามมานะคะสั่งมานี่ขายเป็นชิ้นได้แยกขายได้ค่ะ1 2 3 4แยกขายได้นะขายอย่าลืมนะคะสั่งยาชมพูมานะคะน่าจะได้สวยใส ออร่านะคะอย่าลืมนะคะครีมแก้ฝ้าหน้าสวยหน้าใสออร่าหน้าสีเป็นชมพูอ่องต่องดูจากหน้ายาชมพูก็รู้ ไม่โกหกไม่หลอกลวงไม่มดเท็จ เอาคนจริงมารีวิวของจริงรีวิวหน้าดำจริงตอนนี้ขาวจริงสวยจริงไหม ดำจริงมารีวิวจริงสวยจริงขาวจริงฝ้าหายจริงไหมมันเลิศใช้ได้เดือนกับ5 วัน มันเลิศไหมไม่ต้องแต่งหน้าบอกหลายครั้งแล้วมีแฟนคลับถามมาเยอะว่ายายแต่งหน้าหรือเปล่าไม่ได้แต่งยายภูแต่งหน้าไม่เป็นแค่ทาครีมของยายชมพูเนี่ย1 2 3เนี่ยแล้วก็ตอนเช้าก็ทาครีมกันแดดเนี่ยยายภูแต่งหน้าไม่เป็นแล้วก็ทาลิปสติกหวีผมซะให้สวยๆหวีอยู่ไหนเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเนี่ยหวีผมซะให้สวยๆอุ้ยแม่จ๋าแม่จ๋า <laughs> หวีผมให้สวยๆ แล้วก็ใส่เสื้อผ้าสวยๆทาลิปสติกแค่นั้นก็จบแล้วเห็นไหมเพราะว่าหน้าเรามันได้อยู่แล้วไงเนี่ย หน้าเรามันสวยอยู่แล้วเพราะเราใช้ครีมอะสมัยก่อนหน้ายายภูดำมากเลย เพราะยายภูไม่ได้เจอครีมตัวนี้ไง ไหมดำมากเลยนะเพราะว่ายายภูไม่ได้ใช้ครีมใช้แต่ครีมอะไรไม่รู้ทีนี้พอมาใช้ครีมตัวนี้มันถูกไง มันถูกกับหน้าเรามันถูกกับผิวของเรามัน balance กันไงเห็นไหมมีแฟนคลับถามมายายใช้กี่ชุดถึงจะหายบอกไม่ได้ บอกไม่ได้จริงๆดูหน้ายายภูเป็นสีชมพูอ่องตอง บอกไม่ได้ว่าใช้กี่ชุดถึงจะหายนะคะก็ใช้ไปเรื่อยๆมันแล้วแต่สภาพผิวไหม ผิวยายภูแห้งก้านเหี่ยวย่นดำถ้าคนไหนติดตามยายภูตลอดจะรู้ว่าหน้ายายภูเป็นยังไงนะคะแต่มาใช้ตัวนี้ได้เดือนเดียว ได้เดือนเดียว เดือนกับ5 วันหน้า ดูเอาแล้วกันเนาะดูเอาแล้วกันไม่พูดมากไหม ขนาดไม่พูดมากนะก็พูดไปเยอะแล้วนะ ดูเอา เนี่ยคนไหนอยากสวยอ่ะ add มาหายายชมพูได้จริงๆ add มาเลย คนไหนอยู่ต่างประเทศอยู่ต่างประเทศนะ มันแบบว่าผิวของเราเป็นผิวคนเอเชียใช่ไหม มันจะหาครีมอะไรที่เข้ากับผิวของเรายากมากๆถ้าเราไปใช้ครีมของพวกฝรั่งที่เขาขายมันไม่เข้ากับ ผิวเอเชียของเรา เนี่ยเราต้องใช้ตัวนี้ ถ้าไม่เชื่อ add ไลน์มาหายายภูเราก็สั่งใช้แล้วจะติดใจจริงๆผิวของเราเอเชียเราต้องใช้ของเอเชียนะคะมันจะได้สวยเห็นไหม สวยใสหน้าเป็นสีชมพูอ่องตองมันสวยได้เท่านี้มันดีแล้วนะนี่เห็นไหมหน้านิ่มมากเลยจริงๆนะขนาดคุณสามียังชมเลยคุณสามียังชมเลยนะคะนี่พอเราใช้1 2 3แล้ว